ไม่รู้นึกยังไง ไปเที่ยวข้าวสารนี่แหละ อยากแค่ลองว่าเออแม่งเป็นยังไงวะ พอถักปุ๊บเสือกชอบ ก็อยู่กับมันอย่างนั้นน่ะอยู่ได้ด้วย สิบสอง ปีครับ
คือเมื่อก่อนพอเราพอเราใช้เส้นผมจริงของเราถักเนี่ยมันต้องการความเหนียวนิดนึง บางทีเราอาจจะต้องใช้สบู่สระผมด้วยซ้ำถูกไหมพี่
ถูกใช่ครับ
ผมมีโอกาสทำ dreadlock ตั้งแต่ผมเด็กนะพี่ผมก็ผ่านมาหมดว่า
อืม
อ๋อทำผมจริงเว้ยมันเป็นอย่างนี้ทุก ห้า ปีอะเส้นผมเขาก็ไม่เหมือนเดิม ผมเลยเห็นข้อเสียมันไว
ครับ
เราก็เริ่มเปลี่ยนวัสดุมาเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วพอเราทำจนถึงขั้นคนผมบางก็ทำได้ คนหัวล้านก็ทำได้นี่มันก็อิสระไปหมด
อา
เดี๋ยวผมให้น้องเอามาให้ดูก็ได้พี่
นี่ก็จะเป็นไหมไฟเบอร์ที่แบบว่าบางคนไม่นิยมเอาผมจริงของคนอื่นมาต่อด้วย
อ๋อ
อืม
ครับพี่
ครับอา
อันนี้มีความเส้นใหญ่ก็คือไม่ได้วัดจากตัว dreadlock ครับพี่
ครับ
สองเส้นงานโอซาคูผมจริงอะครับ มันอยู่ที่ สิบเอ็ด กรัม แต่อันนี้ สิบเอ็ด เส้นอยู่ที่ เก้า กรัมเองครับพี่ถนอมเส้นผมได้มากกว่าแล้วครับพี่
โอเค พี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เย่งั้นเราไปทำผมกัน let's go
ครับ
ตอนนั้นกับตอนนี้ ความรู้สึกอันไหนรู้สึกว่าสบายกว่ากันครับพี่
ตอนเนี้ยสบายกว่า เพราะตอนนั้นน่ะ ผมมันมันหนักไม่เหมือนตอนเนี้ย อันเนี้ยเทคโนโลยีเนี้ย
อืม
สบายมาก นุ่มเบาสบายแบบ
ครับ
ไอ้ยุคที่ไว้ Old School ตอนนั้นน่ะ
ครับ
โอ้โฮบอกได้เลยว่าถ้าวันไหนไม่ได้ดูแลจริงๆนะ เพื่อนเพื่อนทิ้งนะ บอกเหม็นมาก เหม็นหัวมาก
อันนี้สระผมได้ทุกวันนะพี่
ใช่ ประทับใจตั้งแต่จอดรถเลย ทีมงานอะเป็นเหมือนแบบเป็นพวกกันเลยอะเหมือนเหมือนเหมือนเรารู้จักกันมานานอะ
ครับ ครับ
ทั้งๆที่ผมเพิ่งมานะ
ครับ
น่ะสัมผัสแรกที่ผมสัมผัสได้ สัมผัสที่สองคือเอ่อให้ความรู้ดีมากแบบต้องแบบนี้นะนี่นี่นะนี่นะ ผมน้ำหนักเท่านี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออคือชนิดของของ
ของวัสดุ
อ่า ว่าใช่
ครับ
อันนี้แบบดีมากเลย friendly ดีอะผมชอบที่นี่ครับผม
แล้ววันนี้เราบอกตรงๆว่าเราไม่ได้เตรียมกันใส่เสื้อนะ
ไม่ได้เตรียมมาครับ ครับ
เป็นความบังเอิญนะ โอเค ขอบคุณพี่พงษ์นะครับวันนี้
ครับผม twenty-one AK
Yeah.